ทางกลับบ้านเราเขาให้แบบว่า drink free ด้วยนะ ทุกคนมาเอา Can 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 we try one? Thank you, thank you so much, thank you, thank you. Free drink นะคะ ไม่รู้อะไรแอลกอฮอล์โอ้ you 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 พี่เอาไหมร้อนร้อนๆเอาเราพี่พี่เช้าปะ Thank you, thank you, thank you. โอ้ you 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 take it. มีขนมปังด้วยนะทุกคน Thank you. <laughs> Cheers, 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 cheers. <laughs> อู้เรากลับถึงที่พักแล้วนะ คือตะเกียที่บอกว่า free drink อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไอไอแอลกอฮอล์นะทุกคนมันคือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะต้มจืดเหมือนต้มจืดบ้านเราอ่ะเขาก็แจกคนแถวนี้เขาก็กินกัน แล้วก็เขาแจกไอเนี่ยเห็นคนขับแท็กซี่เขากินมันอร่อยมาก ถึงว่าแล้วนะเออถึงบ้านถึงที่พักแล้วที่นี่คือจริง ๆ นะ ถ้าคนที่แบบไม่ต้องการแบบศรีวิไลอะไรมากหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอเคกับการที่ว่าเออไกลจากตัวเมือง ยี่สิบ กิโลทินว่าโอเคนะมันชิลเหมือนอยู่บ้านอะอันนี้เจ้าของเขาไม่อยู่นะ เออเขาก็อยู่บ้านของเขา อันนี้ก็คือมันเป็นมันเรียกว่าเอ่อชื่อไรไรไร R A I ไรวิลล่า Colombo เหมือนเราอยู่บ้านอะห้องนอนก็อยู่ข้างบน มีห้องนอนสามห้อง แล้วก็เอ่อเดี๋ยวให้ดูนะคะ รอบๆ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ เพราะว่าอ่ารีวิวไปทีนัดแต่เดี๋ยวให้ดูรอบๆ เห็นปะดูเอาให้ดู feel at home ไหมดูพี่เปียกนอนเหมือนอยู่บ้านเลยชาเล่นมิสซี่เขาก็แบบคิดถึง มิชชี่คิดถึงไหมมิชชี่มิชชี่คิดถึงไหมมันน่ารักมากทุกคนอันนี้คือเป็นหมาอ่าเขาเรียกว่าหมาข้างทางอ่ะ แล้วเจ้าของเขามาเลี้ยงเขาถึงได้ชื่อมิสซี่ก็คือ missing อะค่ะหมาแบบอืมน่ารักมากเลยนะเหมือนอยู่บ้านคนเดียวมันเหงากลางคืนมันไม่หลับนะเมื่อคืนไปตะกายห้องทีนน่ารักมากเลยเนาะมิชชี่เนาะมิชชี่นะมิชชี่มิชชี่เดี๋ยวอันนี้นะคะ ก็เป็นที่กินข้าวแล้วเขามีครงมีครัว แต่ว่าห้องพักไม่รวมอาหารเช้านะทุกคน แต่เขาก็ถามทีทุกเช้าว่า ให้เขาทำอาหารไหมอาหารเช้ากลางวันไม่ใช่ฟรีนะจ๊ะ ก็คือเสียเงินนั่นแหละ บรรยากาศ ต้นกงต้นกล้วยรอบล้อม ชิลนะทีนว่าเนี่ย โอเคมาก บรรยากาศคือก็ดีนะเขาก็เหมือนแบบ escape จากความวุ่นวายอะไรประมาณอย่างนี้นะคอนเซปต์เขาอะเขาก็มีgreen เยอะทีนยังไม่ได้ขึ้นบนห้องนะคะเพราะทีนเปิดแอร์ให้มันเย็นก่อน ร้อนมากเหมือนห้องมันแบบเก็บความร้อนอะ นั่งเล่นกับมิสซี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะมิสซี่คะมิสซี่คะมิสซี่คะอืมน่ารักมากเลย อยากเอากลับบ้านจังเลยนี่ฮะนี่ดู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 ทางสายหางสายหาง น่ารักมากมิสซี่อ่ะเมื่อวานมาถึงปุ๊บกระโดดเลยใช่ไหมใช่ไหมฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมจ๊ะ ทุกคนกิจกรรม ตอนกลับมาแล้วเนี่ยมันอยู่บ้านของแท้เห็นปะนั่งดื่มไวน์ท่ามกลางอ่าลืมเสิร์ฟให้ลูกพี่เลยแป๊บหนึ่งนะ เอาชนก่อน อ่าเพื่อนดื่มไวน์ทุกทริปแป้ง <laughs> Feel at home ของแท้ เชียร์ค่ะทุกคน
โอเค
เอกกับนางเอกเขาถ่ายรูปให้กันทุกคน มิสซี่เขาเล่นตัวนะเขาไม่ค่อยถ่ายรูปนะทุกคน
Say, Missy, come and join us. Come on. Do you want wine? Missy? Missy? Missy?
มอมแล้วพรุ่งนี้เขาจะกลับบ้าน
Yes.
What's your name again?
Run.
Laju.
Run. Yesu.
เยซูอ่าเยซู
Yes.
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 Sip sip.
ลาลาสู
เยซูอ่ะพี่เยซู
อืม
พรุ่งนี้เขาจะกลับบ้านตอนตีสี่ครึ่งหวังว่าเขาจะไม่เมา
อืม
มาเจอพวกที่เมา Good, you like it? Your first time? Oh my drunk.
No, I'm drinking as a beer only.
Oh, only beer. Wine not strong, but sometimes I don't know, maybe like stronger than beer. I don't know.
You drink, ma'am, beer?
No, I don't like beer.
Only wine.
Only wine. But why you like sip, no? Like sip, like a little bit, a little bit, like. But beer you drink like
Yeah, yeah. Like
a lot, yeah. But wine have to like just a little bit. It's a little bit stronger.
ma'am is not drink.
No, madam, don't drink, madam. You drink in the bottle like
Ha.
one. <laughs>
พอยัง
Yeah. คนนี้คือหมดแล้วนะ พี่เปียกก็คือเขาจะต้องรอให้พวกเรากินหมดแล้วก็เคยเนี่ย one drop go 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 <laughs> กินเยอะไม่ได้นะคะ มีปัญหาแต่ก็ อยาก
One, two, three,
four
four, five.
five yeah ห้า drops
Finished.
five drops <laughs> cheers <laughs> เออสรุปก็คือกินหมดอ่ะ cheers
It's very funny, no? <laughs>
yeah เขาบอกว่าทีนเหมือนเออเขาถามทีนว่าอายุเท่าไหร่ทีนบอกว่าสี่สิบห้าเขาบอกว่าเธอเหมือนอายุยี่สิบหกเลย อืมสงสัยว่าไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สงสัยอืม
You don't have
ปากหวาน นี่ป่าให้ไอ้นี่นะคะ ให้ทิปเข้าไปเพราะเขาบอกว่าเขามีลูกเอ่อจะครบยี่สิบสามปีแล้วใช่ป่ะพี่ เอ้ย
รวม
เขามีลูกจะครบหนึ่งขวบลูกชาย ลูกชายจะครบหนึ่งขวบวันที่ยี่สิบสามนี้ แล้วเขาทำงานที่นี่ทุกคนรู้ป่ะ ที่ srilanka น่าจะพอรู้มาบ้างเนาะน้องที่แบบ น้องที่แบบคือที่ srilanka ก็คือที่นี่ค่าแรงเขาไม่ได้เยอะมากนะทุกคน ก็คือน้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ยเนี่ย น้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ยอะไรจีซูอะไรนะเยเยเนม
เยซู
เจซูอ่าเจซูเนี่ย
เจ
เขาอ่ะมีลูก อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบลูกเขา so your son gonna turn to be one year on twenty-three ก็คือเพื่อนเอ้ยเพื่อนลูกชายเขาจะอายุครบหนึ่งขวบวันที่ยี่สิบสามป่าปีชาก็เลยให้ของขวัญวันเกิดน่ารักมากเลยเนาะให้ไปห้าพัน ห้าพันเอ่ออะไรวะรูปีประมาณหกร้อยบาท เอาไปให้เป็นของขวัญลูกเขาอะน่ารักอะก็คืออ่ะจะบอกว่าเขาทำงานที่นี่ก็คือค่าแรงมันน้อยอะทุกคนเขาทำงานที่นี่ได้ค่าแรงประมาณสามหมื่นห้ารูปี ถ้าตกเงินเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่พันบาทไทยอ่ะ
สี่พัน
คิดดูดิเขาต้องเลี้ยงเมียและลูก เพราะว่าเขาบอกว่าเมียเขาไม่ได้ทำงาน แล้วก็ลูกก็ยังน้อยก็คือเขาให้เมียแบบว่า เออเขาเรียกว่าดูแลลูกอ่ะสี่พันไม่พอเขาก็บอกว่าอีกสามเดือนเขาจะไป สิงคโปร์เขาจะไปทำงานสิงคโปร์เขาก็ต้องไป train ก่อนสามเดือนเขาบอกว่าสิงคโปร์ก็เงินดีกว่าปะ ใครที่คิดว่าชีวิตตัวเองคือลำบากแล้วเนาะเราลองดูคนที่เขาลำบากกว่าเรา มันจะทำให้ชีวิตเรารู้สึกแบบ โคตรโชคดี จริง ๆ อยู่เมืองไทยเนาะพี่เนาะ อยู่เมืองไทยมันโชคดีมากเลยนะเอาเอาจริง เนี่ย
ได้เกิดเป็นคนไทยโชคดีมากนะ
อันนี้ ใช่จริง ๆ อันนี้คืออ่าเหตุผลที่ว่าทีนชอบเที่ยวอ่ะ ยิ่งถ้าไปเที่ยวประเทศที่เขารู้ที่รู้สึก ประเทศที่แบบเหมือนแบบเขาลำบากกว่าเราอ่ะ พอเราไปเที่ยวแล้วมันเหมือน เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากเลยเอาจริงๆนะคือแบบพอไปเจออย่างเงี้ย เงินเดือนเท่าเนี้ย กินอะไรอะเอาจริง ใช่ป่ะแต่อันนี้คือดีที่ว่า เอ่อ เจ้าของเขาก็ให้ห้องพักฟรีอ่ะอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เสียที่พักถูกต้องปะเพราะว่าเขาก็มาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย พอมาเจออะไรพวกนี้แล้วรู้สึกว่า โอ้โห ชีวิตเราแม่งโคตรโชคดีอ่ะจริง อยู่บ้านเราของกินของกิน ค่าแรงก็ยังถือว่าโอเค ค่า ค่าเขาเรียกว่าค่ากินค่าอยู่เงี้ยก็ มันก็ยังได้เนาะก็ยังทำกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดดี สัจธรรมชีวิตนะทุกคนนะ อืม